สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูอาการแอร์ไม่เย็นไม่ฉ่ำนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องไซโจเดนจินะครับ เป็นระบบธรรมดานะครับหรือระบบตัดต่อนะครับคอยล์ร้อนนี่ได้ล้างแผงคอยล์ร้อนแล้วนะครับ มาดูของชุดคอยล์เย็นที่ถอดออกมานะครับ นี่ครับดูฟิลเตอร์นะครับ ฝุ่นตันมากเลยครับ ช่วงนี้หน้าร้อนนะครับ ยังไงแอร์ก็ไม่เย็นนะครับ ดูนะครับ ไม่มีลมผ่านได้เลยนะครับ เมื่อกี้ที่คอยล์เย็นก็ฝุ่นเยอะระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะบางทีเล็ดลอดเข้าไปได้นะครับนี่นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับฟิลเตอร์นะครับ นี่ครับยังไงแอร์เราก็ไม่เย็นไม่ฉ่ำนะครับ ดูฐานนะทิ้งก็ดำนะครับนี่นะครับ มาดูอีกเครื่องนะครับ ของ Air Mitsu Electric นะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ตันมากเหมือนกันนะครับ ตันฟิลเตอร์นะครับนี่นะครับ ลมแทบไม่ผ่านเลยนะครับ ก็ทำให้แอร์เราไม่เย็นไม่ฉ่ำนะครับ หน้าร้อนก็อย่าลืมล้างแอร์กันนะครับ ควรล้างแอร์ 6-7 เดือนล้าง 1 ครั้งนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องปรับอากาศเรานะครับ ให้กลับมาเย็นและฉ่ำชื่นใจนะครับ นี่นะครับหลังเราล้างนะครับ หลังจากล้างเสร็จแอร์เราก็จะกลับมาเย็นชื่นใจเหมือนเดิมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเลยครับครับ สวัสดีครับ